สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสียงกระซิบของวิญญาณ วันนี้เรามีเรื่องราวพิเศษที่จะพาทุกคนดำดิ่งไปในโลกของความลึกลับ ความกลัว และการเอาตัวรอดในดินแดนที่ไม่มีใครกล้าพูดถึง เรื่องที่เราจะคุยกันในวันนี้มีชื่อว่า เถื่อน วัฏฏะแห่งป่า เถื่อนไม่ใช่ป่าธรรมดา มันเป็นพื้นที่ต้องห้ามที่ไม่มีในแผนที่ ไม่มีสัญญาณ ไม่มีเวลา และไม่มีคำอธิบายว่าทำไมคนที่เข้าไปแล้วถึงไม่เหมือนเดิมอีกเลย เรื่องนี้เล่าถึงสองตัวละครหลักคือเอก ช่างกล้องสารคดีวัย 30 กับเหมย ผู้ช่วยโปรดิวเซอร์สาวที่มีปมในอดีต ทั้งคู่เข้าไปในเขตป่าลึกของภาคเหนือ เพื่อถ่ายทำสารคดีเกี่ยวกับธรรมชาติ แต่สิ่งที่พวกเขาเจอกลับกลายเป็นการเดินทางสู่ใจกลางความลี้ลับของมนุษย์ เสียงในหมอก การเดินวนซ้ำในทางเดิม ภาพหลอนของคนตาย ความรู้สึกว่ามีบางอย่างเดินตาม ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในป่าเถื่อน ซึ่งไม่ได้มีผีแบบที่เราคุ้นเคย แต่กลับสะท้อนจิตใต้สำนึก ความกลัว และอดีตของแต่ละคน เอาละครับ วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวแน่นอน มีแขกรับเชิญประจำรายการอีกคนที่จะมาร่วมพูดคุยในสไตล์สนุกฮาหลอนขำกลบกลัวเหมือนเดิม ขอเสียงปรบมือเบาๆต้อนรับ น้องตาล
สวัสดีค่ะ ตาลเองค่ะ กลับมารับหน้าที่เป็นคนขี้กลัวแต่บ้าระห่ำเหมือนเดิม วันนี้บอกเลยว่าตื่นเต้นมาก เพราะเถื่อนเนี่ยแค่ชื่อก็รู้สึกว่าต้องเจออะไรไม่ธรรมดาแน่นอน
ใช่เลย ตาลคิดดูนะ แค่เริ่มเรื่องก็เปิดมาว่าเข้าป่าแล้วไม่มีใครเคยรอดกลับออกมาได้แบบเดิม ฟังแล้วขนลุกเลย แล้วเขาไม่ได้แค่เล่าผีหลอกแบบตุ้งแช่ แต่เล่าแบบค่อยๆ กลืนกินหัวใจคน
จริง แถมเราว่าเรื่องเนี้ยมันมีอะไรให้ตีความเยอะนะ อย่างป่าเนี่ยจริงๆมันอาจจะไม่ใช่ป่าแต่มันคือใจของคนก็ได้ คนเราก็มีอะไรซ่อนๆไว้ลึกๆใช่ไหม
โอ้โห ตาลวันนี้ลึกซึ้งนะครับทุกคน ต้องปรบมือ ใช่เลย ตัวละครอย่างเหมยเองก็มีอดีตฝังใจเกี่ยวกับพ่อที่หายไปในป่า ส่วนเอกก็ดูเหมือนจะเป็นคนที่คิดว่าควบคุมได้ทุกอย่างด้วยกล้อง แต่พอเข้าไปในป่า กล้องนั่นกลับจับภาพอะไรบางอย่างที่ไม่ใช่ภาพ มันคือความรู้สึก
แล้วฉากที่เราอินสุดคือตอนที่เหมยได้ยินเสียงเด็กเรียกจากในหมอก โอ้ยขนลุกมาก แบบมันไม่ใช่แค่เสียงเด็กนะ แต่มันเป็นเสียงที่เรารู้สึกได้ว่ามาจากความทรงจำ
ใช่ และนั่นคือจุดแข็งของเรื่องนี้เลย มันทำให้เรารู้สึกว่าผีไม่ได้อยู่แค่ในโลกวิญญาณ แต่มันอาจจะอยู่ในใจเราทุกคน และเวลาที่เราหลงอยู่ในบางสิ่ง เช่นความกลัว ความเศร้า ความผิด เราก็เหมือนติดอยู่ในป่าเถื่อนแบบเดียวกัน
แล้วอย่าลืมครูผา โอ้ยคนนี้คือหลอนแบบสงบนิ่ง เดินนำป่าเหมือนรู้ทุกซอกทุกมุม แล้วพูดจาอะไรที่เราไม่เข้าใจ แต่พอจบเรื่องถึงรู้ว่าทุกคำที่เขาพูดมันคือคำใบ้ทั้งหมดเลยนะ
เออเออ อย่างประโยคที่ว่า อย่าเดินหาทางออก ถ้ายังไม่รู้ว่าหลงเพราะอะไร มันแทงใจเลยนะ เพราะบางทีเราก็พยายามออกจากความทุกข์ โดยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราเศร้าเพราะอะไร
แล้วอีกอย่างที่เราชอบคือความสัมพันธ์ของเอกกับเหมยอ่ะ มันไม่ใช่ความรักแบบหวานแหวว แต่เป็นความเข้าใจที่ค่อยๆ เกิดขึ้นจากการเจอเรื่องร้ายร่วมกัน เหมือนยิ่งเจอผียิ่งผูกพัน <laughs>
ใช่เลย และตอนจบก็ไม่ใช่การปราบผีหรือทำพิธีปลดปล่อย แต่มันคือการเลือกที่จะยอมรับและเปลี่ยนแปลง อย่างที่เรื่องบอกว่าไม่มีวันออก แต่ก็ไม่มีวันหลง
สรุปแล้วเราว่าเถื่อนวัฏฏะแห่งป่า นี่ไม่ใช่แค่เรื่องผี แต่เป็นเรื่องของใจ เรื่องของการไม่ยอมรับและการยอมจำนนอย่างมีสติ นี่มันปรัชญาชีวิตเลยนะพี่กล้า
และตอนที่เราได้รู้ว่าเวลาภายในป่าไม่เคลื่อนไหว อะไรหลาย ๆ อย่างก็เริ่มกระจ่าง พอเราลองคิดดูดี ๆ บางทีชีวิตเราก็วนอยู่กับเรื่องเดิม ๆ แบบไม่รู้ตัว ทั้งที่โลกภายนอกเดินไปแล้วนะ แต่ใจเรายังอยู่ที่เดิม
โอ้ยอันนี้ก็แทงใจนะ เพราะบางทีเราก็รู้ว่าเราควรจะไปต่อ แต่เราก็ยังรออะไรบางอย่างอยู่ในอดีตทั้งที่มันไม่มีแล้วอะเหมือนเราเฝ้าหวังจะได้ยินคำขอโทษหรืออะไรบางอย่าง ทั้งที่มันไม่เคยมา
และเรื่องนี้มันย้ำอยู่เสมอว่า การอยู่ในป่าเถื่อนไม่ได้แปลว่าต้องเจอผี แต่เจอเงาของตัวเอง ซึ่งบางทีมันน่ากลัวยิ่งกว่า
ใช่ แล้วแต่ละตอนมันก็ไม่ได้เล่าแบบพยายามหาคำตอบนะ มันเล่าให้เรารู้สึก แล้วเราก็ค่อยๆต่อภาพเอาเองว่า อะไรมันคือความจริง อะไรมันคือภาพลวง
คือดูจบเราก็ยังไม่แน่ใจเลยนะว่าจริง ๆ แล้วตัวละครตายหรือยัง หรือว่าแค่ออกจากป่าไม่ได้ หรือว่าเขาเลือกที่จะอยู่ อยู่กับความกลัว อยู่กับสิ่งที่เคยหนี
แบบว่าป่านี้อาจจะไม่ใช่สถานที่ แต่อาจจะเป็นภาวะหนึ่งของคนที่ไม่พร้อมจะเผชิญกับตัวเองใช่ไหม
ถูกต้องเลยครับ และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเรื่องนี้ถึงไม่ใช่แค่ผีหลอกคน แต่มันกระซิบกับเรา เหมือนชื่อช่องเรานี่แหละ เสียงกระซิบของวิญญาณ
อ้าว ว้าว มันเข้าเป๊ะเลยค่ะทุกคน
และถ้าใครอยากฟังเวอร์ชั่นเต็มๆของเรื่องนี้ทั้งหมด 10 ตอน ตั้งแต่พวกเขาก้าวเข้าไปในป่า จนถึงวันที่เขาเลือกเดินออกมา ก็ไปฟังได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลย
และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่องเสียงกระซิบของวิญญาณด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าหลอนๆปนปรัชญาแบบนี้อีก
และคุณล่ะครับ คุณเคยติดอยู่ในป่าแบบเถื่อนของตัวเองหรือเปล่า แล้วคุณออกมาหรือยัง
หรือว่าจริงๆ แล้วเราทุกคนยังอยู่ในนั้น
แล้วเจอกันในเรื่องต่อไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ